มีหลักธรรมะสั้นๆนะที่จะนำมาฝากกัลยาณมิตรนะผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรม ของพระบรมศาสดา เพื่อจะได้นำไปโยนิโสมนสิการ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เพื่อจะได้ถ่ายถอน สิ่งที่เรียกว่าอุปทาน ความยึดมั่นถือมั่นออกมาจากกาย ออกมาจากใจ สิ่งที่จะนำเสนอในโอกาสนี้คือคำว่า นิพพิทา เป็นภาษาบาลีนะแปลเป็นภาษาไทยก็คือคำว่าเบื่อ ซึ่งถ้าเราเข้าใจคำว่าเบื่อนี้ไม่ถูกต้อง มันจะกลายความหมายที่ผิดเพี้ยนไป นะจากหลักธรรมของความเป็นจริง นะ ตอนนี้คำว่านิพพิทาคำว่าเบื่อเนี่ยมันไม่ใช่เบื่ออย่างที่ คนๆเขาเบื่อกัน นะก็คือ นะเบื่ออย่างที่นะ ไม่อยากจะรู้ นะไม่อยากจะเห็นนะไม่อยากจะพูดด้วย นะเพราะว่าเราไม่ชอบสิ่งนั้นสิ่งโน้นสิ่งนี้นะเราไม่ชอบหน้าคนนั้นคนนี้ คือถ้ามันเป็น อะไร เราก็นึกนะสมน้ำหน้านะถ้าคนนั้นมันเป็นอะไรเราก็จะนึกสมน้ำหน้ามัน ตอนนี้มันไม่ใช่เบื่ออย่างนั้น นะถ้าเบื่ออย่างที่ไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นไม่อยากพูดด้วยไม่อยากเสวนาด้วยเนี่ยเบื่ออย่างนี้เขาเรียกว่ามันยังเป็นอุปทาน มันยังมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่นะ ตอนนี้พอความรู้ไม่ทั่วถึง มันจะเกิดความอิจฉาริษยาเกิดความพยาบาท นะเกิดความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่เรียกว่าเบื่ออยู่นั่นเอง นะนี่คือเบื่ออย่าง ไม่รู้นะ แต่นิพพิทาเนี่ย เบื่อในที่นี้จะต้องเบื่อตาม คำสอนของพระพุทธองค์ ก็คือเบื่อโดยไม่มีความเกลียดไม่มีความรักนะหากมีอารมณ์ชอบใจหรืออารมณ์ไม่ชอบใจ อารมณ์ยินดีหรืออารมณ์ยินร้ายอัน อารมณ์ใดเกิดขึ้นมานะก็จะเห็นทันทีว่า อารมณ์เหล่านั้นมันไม่เที่ยง นะ เบื่ออย่างนี้จึงจะเรียกว่านิพพิทา นะก็คือเอาความเบื่อหน่าย นะคลายกำหนัดนะรักใคร่ในอารมณ์เหล่านั้น นะ ไม่สำคัญมั่นหมายในอารมณ์เหล่านั้นนะทั้งจะชอบใจก็ตามทั้งไม่ชอบใจก็ตามก็ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นและไม่ไปให้ความสำคัญมั่นหมาย ในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเบื่ออย่างนี้ถึงจะเป็นการเบื่อที่แท้จริงถึงจะเป็นนิพพิทา นะพอเกิดความเบื่ออย่างนี้นะพอเกิดความเบื่อหน่ายมันก็จะกลาย มีสิ่งที่ตามมาจากความเบื่อหน่ายก็คือคลายนะคลายกำหนัดคลายความยึดมั่นถือมั่น แล้วก็จะปล่อยวางในสิ่งที่ยึดถือมาตั้งแต่ต้นนะ นี่คือคำว่านิพพิทานะคำว่าเบื่อที่แท้จริงนะ นี่คือหลักธรรมะสั้นๆนะที่ทำมาฝากกันในช่วงนี้ขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆที่มีประโยชน์ ในลำดับต่อไป และที่สำคัญ ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ